ใครที่มีภาวะของไขมันความดันเบาหวาน หัวใจและกำลังทานยาประจำตัวใดๆอยู่นะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ดูเรื่องของภาวะไตเสื่อมด้วยนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมาก สิ่งที่รินจะต้องถามต่อเสมอนั่นก็คือค่าไตคุณเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งรินพบว่าหลายท่านเป็นความดันไขมันหัวใจ แล้วมีภาวะของขาบวมค่ะทุกคน หรือมีภาวะน้ำท่วมปอด บอกเลยว่าภาวะของการบวมนะคะ มีเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่ก็คือไตกับหัวใจเขาทำงานสอดประสานกันนะหัวใจเนี่ยเขาเหมือนเครื่องปั๊มน้ำค่ะ ส่วนไตเขาเหมือนตัวกรองของเสียให้กับร่างกาย ดังนั้นเนี่ยเมื่อปั๊มน้ำปั๊มไม่ดีนะคะ แถมยังตัวกรองก็กรองไม่ดีอีกด้วย ทำให้2อวัยวะนี้นะคะ ทำให้คุณมีอาการข้างเคียงเนาะ เช่นบวมเหนื่อยเพลียหอบ ใครมีอาการเหล่านี้นะคะ ลองสังเกตตัวเองนะ ปกติเดินไปตลาดไม่เหนื่อย ตอนนี้เดินไปตลาดซื้อของเหมือนเดิมระยะเท่าเดิม เวลาเดิมๆ แต่พบว่ามีอาการเหนื่อยเพิ่มขึ้น แบบนี้ต้องเริ่มเอ๊ะแล้วนะคะ เอ๊ะที่ค่าไตแล้ว ถ้าใครยังไม่เคยตรวจค่าไต ถ้าใครมีภาวะไตเสื่อมแล้วรู้ตัวเองว่าเป็นไตเสื่อมให้เอ๊ะเรื่องหัวใจ 2 อวัยวะเนี่ยเขาทำงานสอดประสานกันมากๆ การดูแลสุขภาพนะคะ เป็นเรื่องขององค์รวม เบาหวานความดันไขมันหัวใจและไต ถ้าคุณมีไตเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วอาหารทั้งหมดนะคะ คุณต้องมาดูแลแบบระยะไตค่ะ หลายท่านสับสนมากระหว่างเบาหวาน แล้วก็เป็นไตร่วมด้วยเป็นเบาหวานเสร็จรู้ว่าไตเริ่มเสื่อมระยะ 4 ถ้าเกิดคุณเป็นเบาหวานแล้วพบว่าไตเสื่อมระยะ 4 คุณจะต้องทานอาหารให้เหมาะกับระยะไตนะคะ ทุกอย่างควรจะต้องไปดูแลที่ไตเป็นหลักก่อนที่จะดูแลอาหารทุกอย่างนะคะ รินอยากให้ทุกท่านได้รู้ผลตรวจ ใครที่ยังไม่รู้และอยากดูแลสุขภาพ รินอยากให้ทุกคนตั้งต้นให้ถูก เราจะดูแลสุขภาพเราต้องรู้ผลตรวจของเรา ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะ 3B 4 5 นะคะ 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนควรจะมีผลตรวจ เพราะการคุมอาหารขึ้นอยู่กับผลตรวจในช่วงนั้นๆนะคะ การคุมอาหารขึ้นอยู่กับผลตรวจในช่วงนั้นๆ จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดี แข็งแรงมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างต่อเนื่องและอยู่กับโรคได้นะ เราไม่จำเป็นจะต้องอดหรือคุมอาหารเครียด ตลอดต่อเนื่อง ถ้าผลเลือดเราแล้วคือมันอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วอะเราก็อาจจะมีลันลาได้บ้าง <laughs> รินอยากจะให้ทุกคนมีความหวังแบบนี้เลย คือรินน่ะเป็นสายที่เป็นสาย balance ทุกคน รินไม่ได้เป็นสายแบบว่าคือถ้าใครมาแล้วมีอาการเยอะเราก็ต้องบอกตามตรงว่ามันต้องคุมเข้ม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยู่ระยะ 2 ถ้ารินบอกว่าอ่ะทานได้บ้าง ทานได้นะคะพี่ ก็คือทานได้นะ อย่าใช้ชีวิตแบบเคร่งเครียดเกินไป เราต้องทำให้ชีวิตใช้ได้ตลอด สมมุติวันนี้คุณอายุ 70 คุณจะอดอาหารหรือคุณจะคุมเครียดแบบนี้ไปตลอดอีก 10 ปีมันก็คงทำไม่ได้ แต่ถ้าแค่ช่วงนึงล่ะคะ แล้วคุณก็มีชีวิตที่ดีต่อเนื่องไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ต้องเป็นภาระใครแบบนี้น่าจะดีกว่า รินรวบรวมเรียบเรียงให้ทุกท่านเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ใช้ชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หลายคนส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดก็จะง่ายมากๆเลย มีปริมาณหมดเลยเห็นไหมทุกคน อยากจะบอกว่าใส่ใจมากๆในการทำนะตัวหนังสือใหญ่เห็นชัดก็จะมีบอกเลยถ้าทำตามนี้จะได้โซเดียมอะไรเท่าไหร่อย่างไร สมมุติว่าคุณจะเพิ่มจะลดเนื้อสัตว์ของคุณเองก็ได้ต้องคำนวณโปรตีนให้เหมาะกับระยะไตอย่างเช่นเรื่องพลังงานอย่างเงี้ยก็ต้องคูณตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะให้รู้นะนี่นะคะ เรื่องของโปรตีนคนฟอกไตแล้วกิน 1-1.5 หลายคนกินโปรตีนไม่ถึงมีภาวะไม่สมดุลในร่างกาย คุณจะได้รับอะไรบ้างนอกจากคู่มือเล่มนี้นะ200 หน้า คุณจะได้คำแนะนำตลอดการฟื้นไตของคุณเนี่ยจากรินนะคะ ในนี้มีวิธีให้มาพูดคุยกันส่วนตัวด้วยแบบไปตรวจมาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้ใช่ไหมคุณรินถ่ายรูปส่งมาให้รินช่วยดูได้ คุ้มมากนะทุกคน